โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Super Master 94 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ตัวร้ายของผม ด้วยการปั้นเรนเจอร์ตัวเทพขึ้นมาแบกทีมแล้วก็ทำให้ combo ในฝันของผมเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงนะ ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ ทุกคนก็น่าจะเห็นเรนเจอร์ตัวศาสดาของเกม LINE Rangers อยู่ในทีมของผมทั้ง 2 ตัว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าในวันนี้เนี่ยนะ ผมจะทำการปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเสริมทีมแล้วก็ทำ combo ที่มันโคตรจะพิเรนทร์ขึ้นมา ก็เป็นทางด้านโคนี่อภิมหาเศรษฐีนะครับผมทุกคนสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยนะ มันมีความสามารถแบบเดียวกับศาสดาของพวกเราเลยก็คือการก๊อปปี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมปั้นโคนี่อภิมหาเศรษฐี1ตัว แล้วไปกับดาวินชี2ตัว วันนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะ แต่เป็นการที่ iPad Pro ผมเนี่ยมันจะระเบิดออกมานะครับผมทุกคนเพราะว่าการที่เราเล่นเรนเจอร์ตัวดาวินชี1ตัวเนี่ยหลายคนก็น่าจะเคยเครื่องค้างกันมาแล้ว แล้วถ้าเล่น 2 ตัวเนี่ยแทบจะการันตีเครื่องค้างเลย แต่ว่าในวันนี้ผมจะเล่นดาวินชีทั้ง 2 ตัวแล้วก็เอาโคนี่อภิมหาเศรษฐีไปด้วยผมบอกเลยงานนี้ ถ้าทุกคนยังเห็นว่าคลิปผมเนี่ยมัน on air อยู่ใน YouTube แสดงว่า iPad ของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ระเบิดนะครับผมทุกคนโอเคครับผมขอทำการตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยอัดกบเสร็จเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้นโคนี่อภิมหาเศรษฐีจนตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยนะจะทำการเอาสุดกว่านี้ด้วยการสลับมันให้กลายเป็นร่าง hyper เพราะว่ามันเนี่ยมีความสามารถพรางกายเมื่อเคลื่อนที่นะ เวลาที่เราปล่อยเรนเจอร์ตัวนี้ออกไปเรนเจอร์ตัวนี้จะล่องหนแล้วก็จะไม่ได้รับความเสียหายช่วงระยะเวลาหนึ่งคือผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอเรนเจอร์ที่มีความสามารถพวกนี้บ่อยๆนะ ผมเนี่ยจะทำการสลับมันขึ้นเป็นร่าง hyper แล้วก็เอามา test ให้กับทุกคนได้ดูเลยละกันนะ ผมเชื่อเลยว่า combo นี้ก็เป็น combo ในฝันของน้องทางบ้านหลายๆคน ถ้า combo นี้เป็น combo ที่ทุกคนอยากดูช่วยกดไลค์คลิปนี้ ให้กับผมคนละ1ไลค์ด้วยละกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย ได้ลงทุนหากบมาใส่ให้กับมันแล้วก็หาเกียร์เซตที่ผมคิดว่ามันน่าจะสุดมากสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้มาใส่ให้กับมันอีกนะครับผมทุกคนในยุคเมื่อก่อนนี้นะเรนเจอร์ตัวนี้โดนหาว่ามันเนี่ยก๊อปปี้ได้ไม่แม่นพอ แต่ว่ายุคนี้เนี่ยมันมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนแล้วนะครับผมทุกคนแล้วเกียร์แต่ละอันที่ผมทำการใส่ให้กับมันเนี่ยหลายคนก็เรียกมันว่าเป็นเกียร์สุดของวงการเกมนะ แล้วความสามารถแรกของมันนะครับผมทุกคนเป็นการเพิ่มพลังชีวิต 300% 10 วิเพิ่มพลังโจมตี 150% 10 วิแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำ 25%ส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง 3 วิ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรูลง 45%ผมบอกเลยว่า Ranger ตัวไหนที่โดน Ranger ตัวนี้ก๊อปปี้ไปนะ จ่าย skill แทบจะไม่โดนเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็อัญเชิญศัตรูในพื้นที่มาเป็นพรรคพวก 7 วิความสามารถนี้แหละเป็นความสามารถที่จะช่วย combo กับดาวินชีกลายเป็น super copy นะแล้วส่วนความสามารถพรางกายเคลื่อนที่อันนี้ผมยังไม่อยากจะบรรยายเดี๋ยวรอไปดูในสนามจริงเลยละกันนะแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าพลังของ Ranger ตัวนี้ พลังชีวิต6,300,000หูผมมองว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะแต่ว่าระยะโจมตีของมันเนี่ย150 จุดเท่านั้นนะครับผมทุกคนยืนอย่างกับตัวแท้งเลยนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้แร่ธาตุ 1,650 โอเคครับในตอนนี้ผมอยากจะเอามันไปเช็คของแล้วนะครับผมทุกคน ID แรกที่ผมจะทำการบุกโจมตีนะ ก็เป็นทางด้าน ID สายฟรีตัวร้ายของผมหลายคนเนี่ยก็น่าจะสังเกตเห็นนะว่า Ranger แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าดีถึงขั้นดีมากเลยนะครับผมทุกคนถึงแม้ว่าเกียร์มันจะจิ้มลิ้มไปหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยทำการเช็คของดูเลยละกันนะครับผมทุกคนผมจะเอา Ranger ไปเพียงแค่3ตัวนี้เท่านั้นแค่มี3ตัวนี้มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยมี Ranger 1กองทัพแล้วนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าเกมนี้จะสามารถต่อสู้ได้หรือเปล่านะ โอ้โหตอนนี้เราก๊อปปี้มาวู Ranger เราโคตรลืมเลยนะเพื่อนตอนนี้เอ้าเป็นเรื่องดิเป็นเรื่องดิเพื่อนนี่ถ้าเกิดไม่โดนหยุด5วินะผมบอกเลยว่าสุดกว่านี้อีกนะครับผมทุกคนโอ้โห ID สายฟรีตัวร้ายของผมที่ใช้ระยะเวลาในการปั้นมาประมาณ6เดือนโดน Ranger 3ตัวขยี้โอ้เพื่อนไอ้ก่อนจะรั่วเลยว่ะแต่ว่าในตอนนี้ผลแพ้ชนะเนี่ยก็ยังไม่รู้กันนะครับผมทุกคนเพราะว่า ID สายฟรีตัวร้ายของผมนี่ก็มีดาวินชีที่ใส่เกียร์โจมตีโดนแน่นอนเหมือนกันนะโอ้โหต้นเกมคือทำได้ดีมากถ้าเกิดไม่มีหยุด5วิมานะผมบอกเลยว่าเกมนี้ ID สายฟรีตัวร้ายของผมน่าจะโดน Ranger 3ตัวนี้ยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปด้วยซ้ำไปนะครับผมทุกคนแล้วเกมต่อไปที่เราต้องเจอ ก็เป็นทางด้าน ID เนตรนารีหมู่ 5 ตัวร้ายของKORNSUSนะที่ใช้ Ranger 3ตัวนี้ ผมบอกเลยว่า Ranger 3ตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ Ranger ตัวกิ๊กก๊อกนะแล้วมันก็มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนทุกตัวด้วยนะครับผมทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาลองชนดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าถ้าเป็นการดวลแบบ3ต่อ3เนี่ยใครจะอยู่แล้วใครจะไปแต่ว่า Ranger 3ตัวนั้นมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะผมทุกคนเพราะว่ามันมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนทุกตัวและในตอนนี้ Ranger ของผมเนี่ยเริ่มที่จะแสดงแล้วนะครับผมทุกคนเริ่มที่จะทำการก๊อปปี้โทวะก๊อปปี้ทางด้านอัลเบลโดมาตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอัลเบลโดของ ID เนตรนารีหมู่5กับอัลเบลโดที่ผมก๊อปมาเนี่ยตัวไหนมันเยอะกว่ากันนะครับผมทุกคนรู้แค่ว่าตอนนี้เริ่มมีอาการหน่วงนิดๆเกิดขึ้นแล้วไม่นิดและตอนนี้ โอเคน้องๆทางบ้านหลายคนเนี่ยที่ถ้าสเปคมือถือไม่แรงนะผมไม่แนะนำให้ปั้น Ranger 3ตัวนี้มาแล้วเล่นพร้อมๆกันนะครับผมทุกคนผมเชื่อเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ lag มากโอ้โห ไม่ค่อนข้างแล้วตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยถึงความกระตุกจัดของมันเรียบร้อยตอนนี้ขนาดไอเทมลูกไฟยัง lag มากเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการตัดภาพไปตอนที่รู้ผลแพ้ชนะเลยดีกว่านะก่อนที่ iPad ของผมเนี่ยมันจะบึ้มไป แล้วตอนนี้ก็รู้ผลแพ้ชนะแล้วนะครับผมทุกคนทางบ้านอาจจะเห็นว่ามันเนี่ยน่าจะแค่แป๊บเดียวเพราะจากการตัดคลิปของผมนะแต่ผมเนี่ยนั่งดูมันดวลกันนานมากแล้วนะหูยเครื่องผมแม่งจะไปก่อนหรือเปล่าผมเกือบสวดภาวนาเลยเมื่อกี้โอเคครับตอนนี้ผมขอทำการถอด Ranger ดาวินชีทั้งสองตัวของผมออกก่อนเลยนะเพราะมันไม่ไหวจริงว่ะเพื่อนเครื่องผมจะไปว่ะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดทีมเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนพร้อมที่จะเอามาเนี่ยไปเช็คของในทีมเต็มนะในตอนนี้ผมอยู่ในระดับลีก Master 2ที่กำลังจะขึ้นสู่ลีก Master 1เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันทีมแรกที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 93ทีมนี้เขาคงไม่รู้ล่ะว่ากรซุดอะเป็นฝันร้ายของเลเวลตำนานเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าเกมนี้ผมจะสามารถพา Ranger ตัวนี้ไปยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับเขาได้หรือเปล่าไหนดูความสามารถพรางตัวหน่อยดิโอ้โหเริ่มมาปุ๊บโดน stun เลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าในตอนนี้มาเอ้ากำลังจะชมแล้วมันยืนอยู่ในสมรภูมิรบได้ยืนแป๊บเดียวโดนเลยนะครับผมทุกคนส่วนมากเนี่ย Ranger ในทีมของผมจะเป็นตัวแบกนะสำหรับทางด้านการ test ในครั้งนี้ผมขอดูการก๊อปปี้คมๆของมันหน่อยดิขอดูหน้าเอมิเลียที่มาปรากฏอยู่ในทีมของผม โอเคสงสัยว่าเกมนี้จะก๊อปปี้ไม่ติดเลยเดี๋ยวรอดูเกมหน้าละกันนะผมเริ่มจะได้กินตุๆแล้วเอ้า อย่าบอกนะเพื่อน โอเคไม่แบนไม่แบนไม่เป็นไรเกมต่อไปที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 28เดี๋ยวรอดูละกันนะครับผมทุกคนว่าในเกมนี้ ทางด้านโคนี่อภิมหาเศรษฐีผมปล่อยมันไปตัวเดียวก่อนโอ้วิ่งโคตรช้าเลยเพื่อน <laughs> แม่งเอ้ย Ranger ตัวนี้กีกี้จัด โอเคตอนนี้ถ้าเราเห็นหน้าอควอก็แสดงว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันแสดงผลนะครับผมทุกคนแต่พอมีมันแล้วผมมีความรู้สึกว่าตัวแท้งของผมเนี่ยมันได้รับ buff แล้วแหละดูอึดขึ้นหรือเปล่าเอ้าก๊อปปี้ลูเดียสมาได้แล้ว1ตัวนะผมไม่รู้มันลึกขนาดไหนนะครับผมทุกคนรู้แค่ว่ามันถึงลูเดียส โอเคแล้วในเกมนี้เลเวล Legend 28 โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับผมทุกคนบอกแล้วว่า KORNSUS คือฝันร้ายของเลเวลตำนานแล้วเกมต่อไปเลเวลตำนานจะสร้างฝันร้ายให้กับ KORNSUS หรือเปล่าในเกมซ่อนเร้นนะหูกูว่าแล้วเกมนี้เดือดจริงนะผมทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูว่าทีมผมจะสามารถโอ้โหตัวบินด้วยภาคพื้นด้วยนะตอนนี้ภาคพื้นเนี่ยบอทเขาเล่นดีมากเลยนะครับผมทุกคนแป๊บเดียวอัดหน้าบ้านเราโอ้ตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลือดบ้านเราเลยว่ะผมกด item โล่ไปก่อนนะเพื่อความชัวร์ในการที่เราจะไม่โดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปแบบโง่ๆเอ้าโอ้ความสามารถฟองสบู่โหดจริงแต่ว่าเกมนี้ damage ภาคพื้นของเราเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะครับผมทุกคน KORNSUS ฝันร้ายเลเวลตำนานได้ทำการเก็บทางด้านเลเวล Legend 81 ไปได้อีกหนึ่งเกมในการต่อสู้ครั้งนี้ ทีมนี้มี NFT ผมอยาก test มากเลยอะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่เลเวลตำนานนะดิโอเคครับผมขอหาเลเวลตำนานก่อนโอ้โหกูจะไหวไหมเนี่ยเพื่อน โคตรตึงเลยนะสำหรับทางด้านทีมนี้ ผมกำลังหาว่าผมเนี่ยชนะเขาตรงไหนแต่ผมหาไม่เจอเลยคือทุกๆอย่างเนี่ยเขาแลดูนำผมหมดเลยนะครับผมทุกคนถ้าเกิดเกมนี้ผมกดไปเนี่ยยังไงก็เป็นฝันร้ายของผม แต่ถ้าถามว่าผมกดไหมแน่นอนระดับกรไม่มีหนีเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าเกมนี้โคนี่เศรษฐีจะทำการ Copy Moon Bite for That แล้วมาช่วยทำให้เราเนี่ยยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมของเขาได้หรือเปล่านะเกมนี้ผมเปิดไปด้วย item ลูกไฟไปก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย item โล่นะทีมของผมเนี่ยถึงแม้ว่าหลายคนจะเห็นว่าจิ้มลิ้มแต่ว่า damage ผมมันแรงกว่าแบบเห็นได้ชัดเจนจัดๆอะเลเวล Legend 96โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้แบบโคตรไวคือเกมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าบอทเขาเล่นกากขนาดไหนนะครับผมทุกคนคือของเขานำผมเป็นเอเคอร์เลยแต่ว่าทีมของเราก็สามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปให้เขาได้นะโอ้โหเกมต่อไป ขนาดทีมเต็มๆผมยังไม่สามารถกดทีมเขาลงได้เลยนะครับผมทุกคนเจอทางด้านโคนี่แชมเปญแล้วมีเกียร์วิ่งโอ้โหไอ้ก่อนจะกิ้งโอ้โหเกียร์วิ่งอันนี้ขอไปก่อนนะคือไม่ไหวจริงนะผมทุกคน แล้วเกมนี้ โอเค แต่ว่าเกมนี้เป็นคนไทยนะก็เป็นทางด้านคุณ SD เสียนนะ เดี๋ยวเราทำการลอง test ดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าโคนี่อภิมหาเศรษฐีของผมที่เล่นในระดับลีก Master 2กำลังจะขึ้นสู่ลีก Master 1จะสามารถต่อกรไหวหรือเปล่าหูคือบอทฝั่งเขาเนี่ยวิ่งมาอัดหน้าบ้านแล้วโคตรไวเลยนะ แต่ว่าแผนของทีมผมในตอนนี้เนี่ยคือเล่นเป็นแบบเหมือน กึ่งกึ่งตั้งรับยังไงไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนคือรอให้เขาเนี่ยวิ่งมาก่อนแล้วเราค่อยสโบโต๊ดเขานะแล้วในตอนนี้เลเวล Legend 20 ก็โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะครับผมทุกคนก็ต้องขอโทษทางด้านคุณ SD เสียนด้วยละกันนะ แล้วเกมต่อไปที่เราต้องเจอ โอ้โหเลเวล Legend 90 KORNSUS ฝันร้ายตำนานจะโดนปิดตำนานเกมนี้เปล่าวะ ดูทรงทีมเขาแม่งโคตรตึงเลยว่ะเพื่อน คือของเขานำเราเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเกมนี้ combo ของผมที่ใช้โคนี่สล็อตในการเบรกไอตัวที่มันวิ่งไวๆมาอัดหน้าบ้านผมเนี่ย มันได้ผลจริง เดี๋ยวรอดูแล้วกัน มา โอ้เพื่อนเกมนี้บอทอัพแร่ไปเวล3แล้วกูจะเอาแร่ไปเรียกตัวไหน เกมนี้ผมน่าจะโดนทีมเขาเนี่ยยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะครับผมทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราชนะต่อเนื่องมามากๆเนี่ยบอทไม่บอทเรากากบอทเขาก็เก่งแค่นี้แหละ ดูดิ หยุดการสร้าง Ranger 5 วิเขาติดแบบที่ไม่เคยติดมาก่อนนะ ทั้งที่เกมเมื่อ 2-3 เกมที่แล้วเนี่ยเลเวล Legend 90 ที่มีศักยภาพ 2,500 ทั้งทีมเนี่ยตึงกว่าทีมนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมทุกคนแล้วผมก็โดนเสิร์ฟความพ่ายแพ้ไปตามระเบียบ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมทุกคนทางด้านโคนี่มหาเศรษฐีเนี่ยถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมคือผมแนะนำนะ ให้เอาไปเล่นพวกด่าน hard พวกหอคอยจะดีกว่านะครับผมทุกคนถ้าเอามาเล่นใน PVP ลีกสูงๆเนี่ยมันไม่โหดเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากนะ ก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผม มีผู้ติดตามมากกว่า 120,000 คนเปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันที่คลิปหน้านะครับผมทุกคน